นับสนุนโดย Macquarie DW28
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านนะคะ รับชมสดๆผ่านทาง Facebook Live เช้าวันนี้นะคะเกาะติดเรื่องราวของการลงทุนในตลาดหุ้นไทยกันต่อเป็นประจำนะคะในรายการของเราค่ะ ในช่วงภาคเช้าวันนี้นะคะ จะคุยกันทั้งหมดเนี่ย2สายด้วยกันนะคะ เพื่อที่จะเจาะลึกนะคะ เรื่องราวการลงทุนค่ะ สำหรับในช่วงแรกนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปเข้าสายนักวิเคราะห์นะคะ จะมีเรื่องของการลงทุนนะคะ โดยเฉพาะการลงทุนในตลาดหุ้นนะคะ ในฝั่งของจีนแล้วก็ฮ่องกงนะคะ ซึ่งเราสามารถลงทุนผ่านตลาดหุ้นไทยได้ง่าย ๆนะคะ ภายใต้การลงทุนผ่าน DW นะคะ ของค่าย 28 Macquarie ค่ะ วันนี้จะมาเกาะกระแสหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีชั้นนำของจีนแล้วก็ฮ่องกงนะคะ เพื่อที่จะเจาะลึกการลงทุนกันสักนิดนึงค่ะว่าโอกาสในการลงทุนเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ในแง่ของการทำกำไรเป็นแบบไหนนะคะทำความรู้จักเพิ่มเติมด้วยสำหรับใครที่อาจจะยังไม่รู้จักตัว DW28 นะคะก็เราจะมาทำความรู้จักนะคะโอกาสในการลงทุนที่เป็นการลงทุนในหลากหลายรูปแบบ นะคะสำหรับในช่วงวันนี้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกกันนะคะทั้งหมดเนี่ยนะคะ หลากหลายประเด็นพอสมควรค่ะนะคะ หัวข้อเกาะกระแสหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีชั้นนำของจีนและก็ฮ่องกงด้วย Hang Seng TECH DW นะคะ ซึ่งเราจะได้รับเกียรติจากทางด้านของผู้อำนวยการฝ่ายธุรกิจตราสารอนุพันธ์ของบริษัทหลักทรัพย์แมคควอรี่คุณนพดลดวงทิพย์เนตรนะคะ ซึ่งตอนนี้คุณนพดลอยู่กับเราแล้วนะคะ คุณนพดลสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณหมวยและผู้ฟังทุกท่านครับผม
ค่ะ โอกาสในการลงทุนในตลาดหุ้นต่างประเทศในสมัยนี้นี่เราสามารถลงทุนได้ง่ายๆผ่านตลาดหุ้นไทยเลยเหรอคะ
ใช่ครับผมก็จริงๆแล้วเนี่ยทาง Macquarie เราเองเนี่ยก็พยายามนำตัวสินทรัพย์อ้างอิง ต่างประเทศนะฮะเข้ามาเปิดเทรดในเมืองไทยนะครับเพื่อที่จะให้นักลงทุนไทยเนี่ยสามารถเพิ่ม option ในการที่จะไปลงทุนต่างประเทศได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเอาเงินออกไปนอกประเทศนะฮะก็สามารถเทรดผ่านบัญชีซื้อขายปัจจุบันก็ได้นะครับ
ค่ะ ซึ่งเป็นการลงทุนผ่านตัว DW นั่นเองนะคะ ก็ของค่าย 28 Macquarie เองก็รู้สึกว่าจะมีของเล่นมาให้นักลงทุนเล่นเรื่อยๆเลยนะคะ ทั้งตลาดในฝั่งของสหรัฐแล้วก็รวมถึงตลาดในฝั่งของภาคเอเชียเรารวมถึง Hang Seng ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมก็จริงๆMacquarie เรานะครับผม DW28 เนี่ยเราเป็นค่ายแรกนะครับที่เราออกตัวDW ที่อ้างอิงดัชนีต่างประเทศนะฮะเริ่มต้นเนี่ยเราออกตัวฮังเซ็งนะครับดัชนีฮังเซ็งของฮ่องกงนะฮะแล้วก็ถัดมาเนี่ยเราออก S&P 500 จากฟากของประเทศสหรัฐอเมริกานะฮะแล้วก็ล่าสุดน้องใหม่ล่าสุดของเรานะฮะก็คือ Hang Seng Tech นะฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยเพื่อเกาะกระแสของตอนหลังๆเนี่ยหุ้น Tech เนี่ยค่อนข้าง เป็นที่นิยมนะฮะเราก็คิดว่าตัวนี้น่าจะเป็นอะไรที่น่าจะได้รับผลตอบแทนจากน่าจะได้รับ เขาเรียก feedback หรือว่าน่าจะได้รับความสนใจจากนักลงทุนไทยนะครับผม
ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วการลงทุนในตัว DW นี่คือเราสามารถทำกำไรได้ทั้งสองขาคือขาขึ้นขาลงเลยเหรอคะ
ใช่ครับจริงๆตัว DW เนี่ยเราสามารถทำกำไรได้ทั้งสองขานะฮะจริงไอตัว DW เนี่ยมันจะมีอยู่2ประเภทนะฮะก็คือประเภทที่1เนี่ยเราเรียกว่า call นะฮะแล้วก็ประเภทที่2เราเรียกว่า put นะครับผม call เนี่ยจริงๆนักลงทุนเนี่ยอันนี้ผมลองให้
ค่ะ
basic คร่าวๆก่อนนะฮะเผื่อท่านใดเนี่ยที่อาจจะยังไม่เคยอาจจะยังไม่คุ้นเคยหรือว่าอาจจะยังไม่เคยเทรดมาก่อนจะได้เห็นภาพกว้างๆก่อนนะฮะก็คือการลงทุนในตัว DW เนี่ยมันมี2ประเภทอย่างที่เมื่อกี้บอกนะฮะอันที่1คือ call เนี่ย call เนี่ย เราจะลงทุนก็ต่อเมื่อเรามีมุมมองหรือวิวว่าดัชนีหรือว่าหุ้นอ้างอิงตัวนั้นเนี่ยจะมีโอกาสปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับผมส่วนตัว put เนี่ยตรงกันข้ามถ้าเกิดในกรณีที่นักลงทุนเนี่ยมองว่าจะปรับตัวลดลงนะฮะก็สามารถลงทุนในตัว put ได้นะครับผมซึ่งปัจจุบันนี้ โดยปกติเนี่ยการลงทุนของนักลงทุนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นการลงทุนในตลาดนะฮะแล้วก็มุมมองเดียวว่าเวลาปรับตัวเพิ่มขึ้นเราคิดว่าเราจะปรับตัวเพิ่มขึ้นเราก็ซื้อหุ้นนะฮะแต่ว่าตัว DW เนี่ยมันเพิ่มโอกาสอย่างเช่นวันนี้มองว่าตลาดมีโอกาสปรับตัวลดลงนะฮะเราก็ซื้อพุทเข้าไปก็เวลาปรับตัวลดลงเนี่ยผลตอบแทนของพุทมันจะสวนกันมันก็จะกลับออกมาเป็นรูปบวกนะครับผม
ค่ะ อา ค่ะ อันนี้เป็น basic ที่นักลงทุนจะต้องรู้เลยก็คือสามารถใช้ได้ทั้งตลาดไทยแล้วก็ตลาดต่างประเทศเลยนะคะทั้ง2 option นี้นะคะทีนี้เนี่ยมาถึงเรื่องของการลงทุนที่
ผม
Hang Seng Tech Index เนี่ยค่ะคือ HS นะคะ TECH นะคะก็คือเป็นอะไรคะเป็นหุ้นกลุ่มไหนเป็นเทรนด์ที่น่าสนใจขนาดไหนนะคะแล้วก็นักลงทุน จะลงทุนในดัชนีนี้เนี่ยจะต้องรู้อะไรก่อนบ้างนะคะ
ครับผม ก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกภาพรวมกว้างๆก่อนว่าเราลองนึกสภาพตัวหนึ่งที่นักลงทุนไทยจะค่อนข้างคุ้นเคยก็คือตัว NASDAQ นะฮะ NASDAQ เนี่ยเป็นดัชนีหุ้นกลุ่มเทคจากประเทศสหรัฐอเมริกานะฮะฉะนั้นเนี่ยในฟากของเมืองจีนเองเนี่ยเขาคิดว่าถ้าเรามองภาพกว้างเนี่ยเราจะเห็นว่าเมืองจีนเองหรือว่าตัวฮ่องกงเองเนี่ย ก็มี Tech Stock ค่อนข้างเยอะนะฮะ ผมยกตัวอย่างอย่างพวก Alibaba Tencent อะไรพวกนี้นะครับผมฉะนั้นเนี่ย ในเมื่อกรณีอย่างนี้เนี่ยเขามีหุ้นประเภทนี้อยู่เยอะเนี่ยเขาก็เลย initiate ขึ้นมาก็คือ จัดตั้งดัชนีที่เป็น ดัชนี Tech Stock หุ้นสำหรับกลุ่มเทคโนโลยีโดยเฉพาะนะฮะแต่ว่าฝั่งในฟากเอเชียก็พูดง่ายคือเหมือนกับเป็น NASDAQ ของเอเชียเนี่ยเองนะฮะฉะนั้นเนี่ย เขาก็จัดตั้งเป็นดัชนีขึ้นมาดัชนีตัวนี้เนี่ยเริ่มประมาณสักกลางปีที่แล้วนะครับผม
ค่ะ
จริงๆเนี่ยดัชนีนี้อย่างที่บอกแล้วก็คือ Hang Seng Tech นะฮะก็เอาหุ้น tech ของ ฮ่องกงนะฮะเอามารวมกันนะครับโดยเฉลี่ยแล้วก็อาจจะมีประมาณ 30-31 ตัวนะครับผมซึ่งหลายๆตัวเองเนี่ยผมคิดว่านักลงทุนไทยค่อนข้าง ค่อนข้างคุ้นเคยนะครับผม
ค่ะ
ซึ่ง ทางตลาดที่นู่นเองเนี่ยเขาจะเรียกตัวใหญ่ๆหุ้นพวกนี้ว่า ATMX นะฮะมันย่อมาจากอะไรก็คือตัว
อืม
A เนี่ยมันมาจาก Alibaba นะฮะแน่นอนคือหลายๆคนรู้จักแหละคุณแจ็คหม่านะครับผมแล้วก็ถัดมาตัว
อาๆๆค่ะ
T ก็คือมาจาก Tencent นะครับตัว M เนี่ยคือหุ้นที่เรียกว่าเหมยทวนนะครับตัวนี้ก็ค่อนข้างดังในเมืองจีนเลยนะฮะแล้วก็สุดท้ายเสี่ยวหมี่นะครับผมตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น
อา ค่ะ
หลายๆคนก็คงคุ้นเคยกับพวกอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าของบริษัทพวกนี้ของบริษัทเสี่ยวหมี่นะครับผมฉะนั้นเนี่ยจะให้เห็นภาพกว้างๆว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
Tech Stock ของฝั่ง ฮ่องกงหรือฝั่งจีนเองเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นบริษัทที่ no name นะฮะจะเป็นบริษัทที่นักลงทุนไทย หลายๆคนเองเนี่ยหรือว่าผู้บริโภคไทยหลายๆคนเองเนี่ยค่อนข้างคุ้นเคยกับกลุ่มพวกนี้อยู่แล้วนะครับผมเพียงแต่ว่าเขาเพิ่งจัดตั้งขึ้นมาเป็นดัชนีเมื่อกลางปีที่แล้วนะฮะเพื่อเกาะกระแสของหุ้น Tech Stock นะครับผม
ค่ะก็เรียกว่าในองค์ประกอบของตัว Index นี้เนี่ยเป็นหุ้นที่นักลงทุนไทยเนี่ยน่าจะคุ้นหน้าค่าตากันเป็นอย่างดีนะคะบางคนอาจจะใช้สินค้าและบริการนั้นๆอยู่ด้วยนะคะทีนี้เนี่ยคำถามที่ตามมาก็คือว่าถ้าเราจะไปลงทุนเนี่ยนะคะคือเราไปลงทุนตรงกับดัชนีเลยจะให้ผลตอบแทนดีกว่าการลงทุนในกลุ่มเฉพาะแบบนี้ไหมหรือจริงๆแล้วถ้าเจาะลึกแบบนี้เนี่ยจะมีโอกาสได้รับผลตอบแทนสูงกว่าคะ
จริงๆต้องบอกว่าการลงทุนเนี่ย นักลงทุนตอนนี้เนี่ยจริงๆต้องบอกว่าหลายๆโบรกเกอร์เองเนี่ยให้นักลงทุนสามารถ เอา นำเงินออกไปลงทุนต่างประเทศได้นะแต่ว่าถ้าเกิดสมมติลงทุนในDW เองเนี่ย นักลงทุนไม่ต้องทำเอกสารอะไรเลยก็สามารถใช้บัญชีตัวเองซื้อขายได้นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดสมมติลงทุนผ่านที่เป็นรูปแบบของ DW เนี่ย มันคือการเพิ่มโอกาสในการ สร้างผลตอบแทนนะฮะก็คือการ ผ่านสินค้าประเภทนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามันจะมีตัว effective gearing นะครับผมซึ่งมันก็จะเป็นตัวคูณเป็นตัวเพิ่มเท่าทวีในการได้รับผลตอบแทนนะครับผมยกตัวอย่างอย่างเช่นว่าจริงๆต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า
ค่ะ
ก่อนจะลงไปตรงนั้นเนี่ยผมอยากให้ดูที่ว่า ตัว Hang Seng Tech เองเนี่ยตั้งแต่ year to date นะฮะผลตอบแทนของเขาเองเนี่ย จะให้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างสูงนะฮะแล้วก็นำหน้าพวกดัชนีอื่นๆ ในภูมิภาคของเรานะฮะไม่ว่าจะเป็นตัว
ค่ะ
Hang Seng หรือว่าตัว S&P 500 หรือว่าแม้กระทั่งตัว SET 50 เองนะครับผมแต่ว่า
อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการลงทุนเนี่ย ไม่ใช่ เฉพาะขาขึ้นข้างบนอย่างเดียวเมื่อกี้ผมได้เกริ่นไปแล้วมันมีการให้โอกาสในการสร้างผลตอบแทนตอนที่ดัชนีมีการปรับตัวลดลงเช่นกันนะครับผมฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เวลาเราพูดถึง effective gearing เนี่ย ผลตอบแทนที่เราได้เนี่ยและการเพิ่มเป็นเท่าทวีคูณลงไปเนี่ยมันจะให้ทั้งเวลาดัชนีปรับตัวเพิ่มขึ้นเวลาเราลงทุนใน call แล้วก็เวลาเราลงทุนใน put นะครับผมตอนที่ดัชนีปรับตัวลดลงเนี่ยเราจะได้ผลตอบแทนเวลาเราลงทุนใน put เนี่ยเป็นเท่าทวีคูณกันนะครับผม
ค่ะ แล้วก็เรื่องของการลงทุนระยะเวลาต่างๆ ก็จะมีซีรีส์คล้ายๆกับเหมือน DW บ้านเราไหมคะ
ใช่ครับผมจริงๆคอนเซปต์เหมือนกันเลยนะครับผมไม่ต่างกันเลยก็คือมันจะมีระยะเวลานะฮะวันหมดอายุวันซื้อขายวันสุดท้ายนะครับผมฉะนั้นเนี่ยการลงทุนในตัว Hang Seng Tech เองเนี่ยไม่คอนเซปต์ไม่ต่างกันเลยนะฮะ ต้องบอกว่าตัว symbol ของเขานะฮะหรือว่าสัญลักษณ์ในการซื้อขายของเขานะฮะขึ้นต้นด้วย S ฮ่องกงนะครับ S สิงคโปร์แล้วก็
ค่ะ
T Thailand แล้วก็ E นะฮะ E England นะครับผมแล้วก็ตามด้วยหมายเลข28เท่านั้นเองแหละฮะเวลาคีย์เข้าไปเนี่ยเดี๋ยวก็จะเจอหลายๆรุ่นนะครับผมคราวนี้เนี่ยนักลงทุนก็สามารถที่จะไปเลือก แต่ละรุ่นได้นะฮะว่าอัตราทดเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ ความเร็วความแรงของเขาเนี่ยแต่ละรุ่นก็จะต่างกันนะครับผมลองเข้าไปดูบนเว็บไซต์เนี่ยเดี๋ยวในเว็บไซต์จะมีข้อมูลต่างๆตรงพวกนี้ให้นักลงทุนดูได้นะครับ
ค่ะก็จะอัปเดตตลอดเลยใช่ไหมคะ เป็นแบบ
ใช่ใช่ครับผม ในเว็บไซต์เนี่ยก็จะมีการอัปเดต ตลอดเวลาให้นะครับผม
ค่ะ ทีนี้สิ่งที่ต้องรู้เพิ่มเติมคือเรื่องของตารางเวลาสำหรับคนที่เทรดตัวของ DW ตัวนี้เองก็เหมือนกันใช่ไหมคะจำเป็นที่จะต้องรู้ไหมคะ แล้วก็ตารางเวลามีความสำคัญขนาดไหนกับคนที่ต้องการเทรด DW อะค่ะ
ใช่ครับต้องนี้ก่อนคือโดยปกติเนี่ยการที่นักลงทุนต้องเทรดอะไรสักตัวหนึ่งเนี่ยปัจจุบันนี้เนี่ยส่วนใหญ่นักลงทุนสามารถเข้าถึงข้อมูลได้นะครับผมการเข้าถึงข้อมูลของเขาเนี่ยคือการที่จะดู มูลค่าการซื้อขายหรือว่า bid offer ของ underlying นั้นๆนะฮะแต่คราวนี้เนี่ยพอเป็นหุ้นต่างประเทศเองเนี่ยหรือดัชนีต่างประเทศเองเนี่ยนักลงทุนคงมีคำถามอยู่ในใจแล้วแหละว่าสามารถจะไปดูข้อมูลพวกนี้ได้จากไหนนะครับผมMacquarie เราเองเนี่ยเอาข้อมูลพวกนี้เนี่ยมาลงบนเว็บไซต์ของเรานะครับผมก็คือตัว www.thaidw.com นะฮะฉะนั้นเวลาเข้าไปบนเว็บไซต์ของเราเนี่ยนักลงทุนสามารถที่จะเห็นได้ถึงระดับของดัชนีนะฮะไม่ว่าจะเป็น Hang Seng หรือว่าเป็น Hang Seng Tech นะครับผมอันนี้เนี่ยจะเป็นข้อมูลเรียลไทม์อยู่บนหน้าจอ main page ของเรานะฮะนักลงทุนสามารถเข้าไปดูตรงนั้นได้นะครับหลังจากดูตรงนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนักลงทุนบางคนอาจจะมีคำถามว่าอ้าวแล้วอย่างนี้ราคา DW จะเป็นที่เท่าไหร่เหมือนกับการเทรดDW ที่เป็นหุ้นไทยนะฮะเราก็จะจัดตารางราคาให้นักลงทุนนะครับนักลงทุนสามารถที่จะดูราคาของ DW นะครับจากตารางราคาของเราไปเปรียบเทียบกับระดับของดัชนีที่เห็นบนเว็บไซต์ของเราได้นะครับผมฉะนั้นเนี่ยเวลาดูเสร็จแล้วเนี่ยคือการเทรดเนี่ย
อืม
มันจะไม่ยากถ้าเกิดสมมติว่านักลงทุนสามารถดูนักลงทุน ดูตารางราคาแล้วก็ดูระดับดัชนีนะครับผมที่เหลือเนี่ย อาจจะอาศัย การวิเคราะห์ในเชิง fundamental หรือว่าทางชาร์ตดูชาร์ตเอานะฮะว่าทิศทางของหุ้นเนี่ยทิศทางของดัชนี Hang Seng Tech เนี่ยจะไปทางไหนนะฮะจะถ้าเกิดขึ้นเราก็มองเราก็สามารถลงทุนใน ตัว call ได้ถ้าเกิดลงก็สามารถ ลงทุนในตัว put ได้นะครับผม
ค่ะโอกาสในการลงทุนในตลาดต่างประเทศตอนนี้นี่ยังดูน่าหอมหวานอยู่ใช่ไหมคะ
คือ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าตัว Hang Seng Tech เนี่ย ความน่าสนใจของเขาเนี่ยคือเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยโฟกัสหลายๆหลายๆคนเนี่ยจะไปลงทุนใน หุ้นที่เป็น Tech Stock นะฮะฉะนั้นเนี่ย หุ้นประเภทพวกนี้หรือดัชนีประเภทพวกนี้เนี่ย volatility มันจะสูง volatility เนี่ยคือค่าความผันผวนนะครับผมฉะนั้นเนี่ย เวลามันผันผวนเนี่ย มันยิ่งผันผวนเยอะเนี่ยคนที่เล่นDW เนี่ยก็จะมีโอกาสในการลงทุนมากขึ้นนะครับผมฉะนั้นไม่ว่าดัชนีเนี่ยอย่าลืมคอนเซปต์เดิมนะครับว่าไม่ว่าดัชนีเนี่ยจะปรับตัวเพิ่มขึ้นหรือจะปรับตัวลดลงนะฮะเรามีสินค้าที่จะรองรับอยู่แล้วคือทั้ง put ทั้ง call นะฮะ แม้กระทั่งว่าเขาจะปรับตัวลดลงบางวันเนี่ยผมเห็นปรับตัวลดลง 3% 4% 5% เนี่ยได้ง่ายๆเลยสำหรับตัว Hang Seng Tech หรือในทางตรงกันข้ามการปรับตัวเพิ่มขึ้น 4% 5% ของตัว Hang Seng Tech เองเนี่ยก็ไม่ยากเหมือนกันนะครับผมฉะนั้นเนี่ยทุกวันเนี่ยเขาจะมีการเคลื่อนไหวที่ค่อนข้างผันผวนนะฮะแต่ว่านักลงทุนก็สามารถเลือก put หรือ call ให้เหมาะกับวิวนั้นๆหรือว่า direction นั้นๆของแต่ละวันนะครับผมก็จะเป็นการเรียกว่าเพิ่มโอกาสในการลงทุนอีกจุดหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจคือว่า บางทีเนี่ยหุ้นไทยเองเนี่ยหรือดัชนีไทยเองเนี่ยบางวันอาจจะมีการเคลื่อนไหวในกรอบที่เป็น sideway หรือว่ากรอบแคบนะฮะ การที่ทางเราเอาดัชนีต่างประเทศ DW เนี่ย มา วางไว้อยู่บนกระดานของตลาดในประเทศไทยเนี่ยมันเป็นการเพิ่มโอกาสในการลงทุนให้นักลงทุนไทยนะครับผม
ค่ะ
ฉะนั้นนักลงทุนไทยจะไม่ใช่แค่ว่าลงทุนในหุ้นไทยได้อย่างเดียวละคราวนี้เนี่ยสามารถลงทุนในดัชนีต่างประเทศได้ซึ่งบางวันเนี่ยของเราอยู่เฉยๆแต่ของเขาไม่เฉยนะครับอาจจะขึ้นหรือลงที่ในระดับที่ค่อนข้างผันผวนมากมากเลยทีเดียวนะครับผม
ค่ะก็ถ้าทำความรู้จักกับตัวDW28 เนี่ยนอกจากทั้งตลาด Hang Seng นะคะฮ่องกงรวมไปถึงทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาก็มีทางฝั่งไทยด้วยนะคะสามารถที่จะ รับบทวิเคราะห์ได้ทางไลน์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมจริงๆนักลงทุนเนี่ยท่านใดที่สนใจนะฮะก็สามารถติดตามบทวิเคราะห์ของเราได้นะครับซึ่งทุกวันนี้เนี่ย เรามีบทวิเคราะห์ที่เราเสิร์ฟให้กับนักลงทุนเนี่ย ทุกเช้านะครับอันนี้เนี่ย ก็จะเป็นบทวิเคราะห์ของไม่ว่าจะเป็นของ Hang Seng นะครับดัชนี HSI นะครับผมแล้วก็เราก็อาจจะมีการสรุปนะฮะของ Hang Seng Tech ให้ดูนะฮะแล้วก็มีระหว่างวันเนี่ยเราก็จะมีอัปเดตข่าวของ หุ้น ภายในประเทศไทยนะฮะว่ามีข่าวอะไรบ้างนะฮะในช่องทางไหนนะครับให้นักลงทุนสามารถไปติดตามได้นะครับถ้าเกิดท่านใดสนใจก็ลอง add LINE แอดของเราดูนะฮะก็เข้าใจว่าตอนนี้เนี่ยทางคุณหลวงขึ้นไว้อยู่บนหน้าจอแล้วก็คือตัว at sign นะฮะแล้วก็ไทย DW นะฮะอันนั้นก็จะเป็นอีกช่องทางในการที่นักลงทุนสามารถติดตาม ข่าวหรือว่าบทวิเคราะห์ของทาง ที่เราส่งไปให้จากที่เราส่งไปให้ผ่านช่องทางของเรานะครับผม
ค่ะได้ค่ะต้องขอบพระคุณคุณนพดลมากๆเลยสำหรับในวันนี้นะคะ
ครับผมขอบคุณนะครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ นี่ค่ะทำความรู้จักกับ
ครับสวัสดีครับผม
Macquarie เพิ่มเติมนะคะมีทั้งตัว Set 50นะคะหุ้นรายตัวรวมไปถึงทางฝั่งของ Hang Seng นะคะทั้งดัชนีปกติแล้วก็ตัวกลุ่ม Tech นะคะแล้วก็ทางฝั่งของ S&P 500 Index นะคะท่านก็ลองสแกน QR Code นะคะตรงมุมจอหรือว่า Search นะคะตัว Line @ThaiDW นะคะเพื่อที่จะทำความรู้จักแล้วก็รับบทวิเคราะห์ฟรีนะคะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการลงทุนนะคะที่นำมาฝากทางท่านนักลงทุนสำหรับในวันนี้ค่ะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะที่ให้ ความรู้แล้วก็ทำความเข้าใจลึกซึ้งนะคะสำหรับการเทรด DW เพิ่มเติมในช่วงนี้ค่ะ
สนับสนุนโดย Macquarie